เพียงพอและพอเพียงเรียนรู้สู่ชุมชน ขยันอดทนไม่อดตายค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน by สวนคุณยาย นี่คือผลิตภัณฑ์จากสวนคุณยายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่โชคชัยและพี่สำราญฉ่ำฉิมพลี เจ้าของแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน by คุณยาย สวัสดีครับพี่โชคชัยกับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สำราญ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่โชคกับพี่
สำราญ
พี่
สำราญ
ค่ะ
สำราญเนาะก่อนที่จะมาประกอบอาชีพเกษตรผสมผสานที่ว่าเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก็ได้ทำงานบริษัทครับ
ครับ
ก็วางรากฐานไว้ว่าเออวันหนึ่งเราต้องกลับไปบ้านนะ ก็เริ่มปลูกปาล์มมะม่วงไว้สี่ห้าปีแล้ว
อ๋อคือปลูก
ก่อนที่จะออกมา การทำงานบริษัทนะก็ได้กินไป
เดือนเดือน
เดือนชนเดือนครับพอได้ใช้
ค่ะ
อืม
แต่ไม่มีความยั่งยืน วันไหนเขาเลิกจ้างเราเราก็จบ
อ่าพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สามสิบสามไร่ค่ะ
สามสิบสามไร่
ค่ะ
ตอนแรกเราลงพืชปาล์มไว้ก่อนสิบไร่ครับ
ไร่ค่ะ
อ๋อครับ
ปลูกแซมก็มีปลูกลำไยแล้วก็ปลูกผักหวาน
อืม ครับเห็นเขาบอกผักหวานปลูกยากเหมือนกันนะ
ก็เป็น
ก็
มี
พืชป่าเซียน
ปราบเซียน
มีมีอ่ามีวิธีการยังไงครับ
ครับ ก็ต้องใช้วิธีหยอดเมล็ดเอาแต่น้ำนี่จะขาดไม่ได้ช่วงระยะสองปีแรก
เก็บยอดทุกวัน
ค่ะเก็บยอดทุกวันค่ะ
ตอนนี้คือกี่ปีแล้วครับยอด
ตอนนี้อยู่ประมาณห้าห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้วเก็บวันละกี่โล
ค่ะ ห้าถึงหกโลค่ะ
ห้าถึงหกโลส่งที่ไหนยังไงครับ
ส่งที่ตลาดชายแดนค่ะเขาดินขายเองค่ะ
ขายเอง อ๋อก็คือตอนเช้าเราก็เก็บ
ค่ะมีแม่ค้ามารับ
แล้วก็ไปขาย โลละกี่บาทครับ
ตอนนี้ส่งที่โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยเท่ากับว่าวันหนึ่งพี่เก็บแค่ผักหวานเนี่ยห้ากิโลก็คือวันละห้าร้อยมีเงินเข้ากระเป๋าทุกเช้าละห้าร้อยบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็มีค่ะมีมะม่วงค่ะ
นอกจากนี้ ครับ
มีมะม่วงนี่เราเก็บเป็นรายรายรายสัปดาห์
อ่า
แล้วก็ปาล์มนี่เราก็เก็บเป็นรายสัปดาห์
ครับ
ที่เราตัดทำแล้วก็ลำไยนี่เป็นรายปีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะหน่อไม้นี่ก็เป็นรายวันได้ค่ะอาทิตย์นึงก็ประมาณสองครั้งที่เราตัดออกมาขาย
อ๋อ
อันนี้เป็นพืชตามฤดูกาลครับ
ค่ะ
ครับ การทำเกษตรใช้น้ำเยอะ
ใช้น้ำเยอะเราก็จะมีขุดบ่อแล้วก็ขุดสระไว้ค่ะเป็นเป็นคลองไส้ไก่ค่ะเพื่อที่จะหน้าหน้าแล้งไม่มีน้ำเราก็จะได้ปล่อยน้ำลงไป
อ่า ครับ ครับ อืมเห็นบอกว่ามีการแปรรูปด้วย
ค่ะก็จะมีเป็นพวกหม่อนนะคะ
มี
อ๋ออันนี้น้ำ
น้ำม่อน
ค่ะน้ำหม่อนค่ะ
หม่อน หม่อนนี่ก็คือ
มาจากหม่อนที่เราทานนี่แหละค่ะ
เราปลูกเอง
ปลูกไว้ผสมผสานในป่ามะม่วงครับก็เราก็ไม่
ปลูกเองค่ะ
อ๋อ
ได้ปลูกเป็นไร่
ประโยชน์ของการปลูกป่าผสมผสานปลูกพืชผสมผสานข้อดีของมันเป็นยังไงครับ
มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ
คือเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีอะค่ะตัวหนึ่งหมดก็จะมีตัวหนึ่งขึ้นมาแทนเราจะได้ได้ทั้งปีเลยได้ผลผลิตทั้งปีค่ะใช่
ก็คือหมุนเวียนมีรายได้ตลอด
ค่ะ
แล้วการปลูกป่าห้าระดับหรือว่าปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างค่ะ
ประโยชน์สาม
ปลูกต้นตะกูค่ะปลูกต้นตะกูไว้แล้วเราจะปลูกพืชก็คือรอดพื้นก็คือมี
มีมีอะไรบ้างคะ อืม
เผือกมีหวาย
มีหวาย
มีหวายมีเผือกมีอะไรนะข่าตะไคร้
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อะค่ะเกื้อกูลกันได้ค่ะอยู่ด้วยกันได้
เห็นบอกไผ่นอกจากได้กินหน่อแล้วเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
ค่ะค้ำ
ส่วนมากลำก็จะเอาไปค้ำลำไยครับ แล้วก็เป็นเครื่องจักสานอะไรต่างๆได้ครับ
ด้ามไม้กวาดก็ได้
อืม
ครับ
ด้านไม่กวาดก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเป็นอะไรเงี้ย
อยากให้ให้เล่ากับสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับ มีความ
ความภูมิใจค่ะว่า
ภาคภูมิใจยังไง
ก็เห็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาแล้วเราก็ภูมิใจที่เราทำได้แล้วเราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านได้ทานกัน
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามาแปรรูปต่าง
แล้วก็
ครับ
ๆแล้วก็ส่งขายได้ค่ะ
แล้วแน่นอนครับ การมีผลิตภัณฑ์ การมีพืชผลทางการเกษตรเยอะขนาดนี้ไปได้รับความรู้มาจากไหนยังไงขนาดนี้ครับ
ก็มีการเรียนรู้คือมีกศน.มาแนะนำส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พาเราไปดูงานศึกษาดูงานแล้วก็เอา
ครับ
ประโยชน์ตรงนั้นมาปรับใช้กับงานของเราค่ะ
ไปดูที่ไหนยังไงมาบ้างฮะ
ไปดูที่จันทบุรีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เข้าร่วมอบรมที่
เข้าร่วมอบรมด้วยค่ะ
เป็นโครงการอะไรนะครับครูใบ
ค่ะเป็นโครงการของ
สมาร์ทฟอร์แมน
Smart Farmer ค่ะช่วงนั้นนะคะที่
อ๋อครับ ครับ
สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้วได้ได้อ่าขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของจัดผู้เกษตรกรนะคะไปอบรมที่จังหวัดค่ะ
ไปอบรมครับ
ไปศึกษาดูงานแล้วก็กลับมา
ที่จันทบุรี
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเจ้าของโคกหนองนาโมเดลนะคะพี่โชคชัยพี่สำราญนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานบายสวนคุณยายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบันทึกค่ะ